รัฐวัฒน์จัดให้
ดีครับได้โล่งอกสักทีครับได้ปล่อยอะไรที่เราอยากทำครับ
จริงๆเราคุยกันนานกับเพลงกับเพลงนี้รูปแบบมันการดีไซน์เพลง
จริงๆส่วนใหญ่หลักๆเขาแบมเป็นคนทำทุกอย่างใช่
เพลงนี้มันยังไงฮะมันบอกว่าอะไรยังไงฟังเลยก่อน
Dancing by Myself นะครับบอกว่าเหมือนว่าเราบางทีเราไม่ต้องอยู่กับคนอื่นเยอะๆบ้างบางทีเรา
ใช่
<coughs> บางคืนเราอยู่คนเดียวบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับมีความสุขกับตัวเองครับ
อากาเซ่มาตำไอจีเยอะไหมคะ
คือนี่
ก็เยอะอยู่ครับ
เห็นว่าคอมเมนต์เดือดอยู่นะ
ตอนนี้เขาตกใจไม่คนบอกว่าให้ไปดูแค่
เออ
IG ผมอย่าดู TikTok ผม
เออ เออ ทำไม
ก็จะเป็นอีกคน
อ๋อ
ใช่เขาช็อก
ตอนนี้ เป็นคู่ซี้กันแล้วกับแบบ
ก็ในระดับหนึ่งครับใช่ใช่ใช่ก็พูดเองดีกว่า
เป็นโบรเป็นโบร
ตอนนี้แบ
เป็นโบ
มเรียก
เรียกเรา
ตอนนี้แบมเรียกธามไทว่าอะไรตอนแรกกับพี่ทามตอนนี้เรียกว่าอะไรนะ
ยังเรียกพี่อยู่ครับ
เอ้
โอเค
ยังเรียกพี่อยู่
ยเขายังเรียกพี่อยู่ใช่ไหม
แต่อาจจะมีนิ้วตามมาด้วย
เฮ้ย แล้วที่บอกว่าจะเขียนเพลงจะทำเพลงใหม่ชวนเขาหรือยังวันนี้เจอแล้ว
ที่เจอตัวเขาแล้ว
เนี่ยต้องไปคุยกันเองครับรอเขากึ่มๆก่อนจะได้ชวนง่ายๆหน่อย
งั้นแสดงมีโอกาสที่จะทำเพลงร่วมกันอีก
แล้วเราต้อง
ก็มีโอกาสครับใช่
กะ
ไป
จะฉวยโอกาสตอนนี้นี่เลย
ตอนเขากึ่ม
ตอน
มาถึง
ใช่ไหม
ตอนนี้ยังสั่งอยู่ต้องรอ
เลย
อืม
แป๊บนึง
อ๋อ
รอเข้างานสักแป๊บนึงรอร้องเพลงอะไรมึนๆเดี๋ยวเราค่อยถาม
เออ
จับ
อ๋อแสดงว่าวันนี้กะว่ามามอมน้องเหรอ
มา
ผมว่ามันมอมตัวเองได้ครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องผมหรอกฮะ
อ้าวไอ้ที่ตกลงกันไว้ว่าจะแบบแข่งชนะเขาไม่เอาแล้วใช้วิธีนี้เลย
เออ
นี่ก็กลัวมันเล่นเกมอะไรเหมือนกันตอนนี้
อ๋อ
จะเอาเกมอะไรให้ผมเล่นอีกไม่รู้
เออ
ล่าสุดเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตได้เห็น
ครับ
เก
ธาม
ถ้า
สหรือ
ไทบนเวที
คนจะไปอยู่
เปล่า
ไหมคะ
บนเวทีเขาไหม
อยากไปดูเหมือนกันฮะ
อ้าว
เอาไปดูเดี๋ยวจะไปเป็นเกสเราจะบนเวทีสิ
ไอ้นะ จริงๆวันนั้นผมก็มีงานพี่
มีงานที่ไหนมีงานที่ไหน
เนี่ย
มุกหลอก
บอกมา
ที่ไหนบอกเลย
หรือเปล่า
มีงานที่ไหน
มุกหลอกหรือเปล่า
ไม่มุกหรอกนานแล้วต่างจังหวัดด้วยต่างจังหวัดด้วย
สาบาน สาบานต่อหน้าไฟเดี๋ยวนี้
จริงๆมีงานจริงแต่ถ้ามา
แล้วโดนก็อยู่
ยกมือ
ทันจะมา
นนทบุรี
ขึ้นมา
มือเป็นอะไรอ่ะมือเป็นอะไรอ่ะ
นะ
ยกมือขึ้นมา
ไอ้นะ
มือเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่ปกติพี่ ผมจะไปโกหกทำไมคนอย่างผมอะ
คือแบบว่าพี่จะเห็น
นี่
คนอย่างผมไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
Hit Me Up บนคอน
เฮ้ย
พี่จะเห็น Hit Me Up บนคอนเสิร์ตแบบไหม
นี่พี่ไม่กะดูเลยเหรอพี่ไม่กะ
ไม่ คุ้นไงอยาก
ไม่มี
หลายคนคาดหวัง
พี่ไม่มีผมเป็นนักร้องที่ค่อนข้างใช้เสียงร้องเป็นหลัก
เฮ้ย
ไม่แต่แฟนๆหลายคนแซวว่าคุณเซ็กซี่สองคนมาเจอกันนะ
เพราะผมจริงๆผมน่ารักครับ
เฮ้ย
โอ้ยเราไม่ได้เซ็กซี่เหรอ
เฮ้ย
แมวมา
ถ้าดูความเซ็กซี่แล้วเรา
แต่ไม่ออกเสื้อผ้า
ถ้าดูความเซ็กซี่เราสองคนกันเซ็กซี่กว่ากัน
ผมยอมให้เขาดีกว่าครับ
เดี๋ยว
อ่ะ
ยอมให้เขาไปก่อนงานนี้มันงานของเขาครับวันนี้วันของเขา
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูเซ็กซี่พร้อมกันบนเวทีคอนเสิร์ต
แต่ถ้า ได้ไหมได้ไหม
ในวันนี้วันของเขานะฮะ
บนเวทีกันสิบนเวทีคอนเสิร์ตเซ็กซี่พร้อมกันได้ไหม
อาจจะมีก็ต้องรอดูครับ
เอ้ย
ต้องบนไหม
ต้องบทนะ
ได้ข่าวชอบบน ต้องบนเผื่อเจอครับ
ฝากบอกแฟนๆหน่อยว่าต้องคนอะไรถึงจะได้ดู
ธามไทบนเวทีโฮมทาวน์
โอ้โหจริงๆไม่ต้องบนหรอกเอาโอนตังมาดีกว่า
เฮ้ย
น่าจะง่ายกว่าถ้าโอน
เอาเยอะไหม เขาถามว่าเอาเยอะไหม
มาถึงเลขผมไปเลย
เขาถามว่าเอาเยอะไหม
นะ
เอาเยอะไหม
ช่วงนี้ก็ใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันครับเรื่องค่าหงค่าอาหารก็ใช้เยอะใช้เลี้ยงแมวด้วยครับ
เอ้ ย เอ
เออ
อก็รอดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องรอดูครับ
โอเคค่ะฝากเพลงหน่อย
อ่ะงั้นฝากเพลงเลยค่ะ
ฝากเพลง Dancing by Myself ด้วยนะครับกับแบบแล้วก็เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ Toast to Me ที่ปล่อยไปแล้วครับผม
โอเค
โอเค
เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
insert
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่เสิร์ชค่ะ